อันนี้จะมาสาธิตการแก้หน้าจอขึ้น Maintenance นะครับ ว่าการแก้ไข เบื้องต้นทำยังไงนะครับ ในการเข้าโปรแกรมนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดที่ร้านหน้าจอมีการขึ้นว่า Maintenance นะครับ สมมติเดี๋ยวเข้าให้ดูนะฮะกด Enter นะครับ เลือกเข้ามาที่เมนูนะครับ Enter แล้วก็เข้ามาที่ Text นะครับ Setting เข้ามาคำว่า Maintenance นะฮะ อันนี้ถ้าเกิดเผลอกดไปเข้าหรือว่าเครื่องโชว์นะครับ พอเราเข้ามาแค่นี้เราไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับ อันนี้คือตั้งไว้30,000นะฮะ วันที่1 December 2022 นะครับ เราปรับสามารถปรับได้นะเราเข้ามาแล้วนะครับ สมมติออก เดี๋ยวหน้าจอมันจะขึ้น Maintenance นะครับ เนี่ยฮะ ขึ้นมาแล้ว ทีนี้วิธีแก้นะครับ คือตอนแรกที่ทำคลิปไปเนี่ย วิธีแก้คือกดล้างหัวชงใช่ไหมครับแล้วก็จะหายไปกดปุ่มนี้ล้างหัวชงแต่ทีเนี้ยอีกวิธีหนึ่งสมมุติว่าล้างหัวชงแล้วไม่หายหรือว่าล้างแล้วก็เป็นอีกนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่เมนูครับ กด enter แล้วก็เลือกมาที่ อันนี้ครับ full history อะไรสักอย่างนะครับ enter เข้าไป แล้วก็ enter อีกทีครับ หลังจากนั้นพอขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้เรากด reset ค้างไว้จนกว่าตัวเลขจะกระพริบนะครับ เนี่ยครับ สังเกตได้ว่าโค้ดข้างบนจะหายไปแล้วแล้วก็ตัวเลขจะกระพริบนะครับ ทีเนี้ย ก็ให้เราออกจากโปรแกรมไปได้เลย เนี่ยครับออกไปเรื่อยๆแล้วดูที่หน้าจอนะครับคำว่ามันยังจะหายไปเนี่ยครับเคลียร์แล้ว ในกรณีที่เราเข้าไปถ้าหน้าจอขึ้น maintenance ล้างหัวชงแล้วสักพักหายแล้วพอกดชงขึ้นอีกเนี่ยให้มาทำอย่างนี้นะครับ อันนี้สำหรับรุ่นVictoria นะครับ VA 358 White Eagle นะครับ TT นะครับตัวนี้